เอาละครับผู้ตัดสินโควาเลนโก
ทีมไทยชุดน้ำเงินนะครับ
แต่ข้อดีอย่างที่โค้ชเตอร์ได้วิเคราะห์คือถ้าเขาบุกมากก็อย่างนี้นะครับ ตวัดยิงโอ้โหต้องปัดแล้วครับมงคลโอ้จังหวะนี้
บอลกระดอนเหมือนจะเป็นใจให้กับมงคลนะครับใช้ตัวบังแล้วเอียงตัววอลเล่เลยนะครับ
โอ้ ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าใน2แมตช์ที่ผ่านมากับอินโดนีเซียนี่ อินโดนีเซียสามารถทำเกมรุกขึ้นไปยิงประตูได้เยอะมากนะครับแต่ว่าไม่จบแค่นั้นเอง
นี่ต้องระวังครับแม่จังหวะนี้สกัดโอ้โหสาวครับ
โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำครับ
ครับลูก set piece ของฟิลิปปินส์ครับมง โดนบางๆครับมงคลแล้วก็เลยตกพื้น ชนเสาก็โดนกลับมาไปเข้าทางผู้เล่นทีมไทยครับ
ให้มาอีกทีหนึ่งชิงชะปุยบังไหลแล้วยิงลูกนี้โอ้โห แม่ยิงเร็วลูกนี้นี่
จังหวะนี้ใกล้เคียงครับ เราดูภาพช้าเนี่ยดูมุมนี้จะชัดที่สุดนะครับโดน ชาบุย จะชิ่งครับตัดสินใจยิงอู้ใกล้เคียงครับใกล้เคียงครับ
โอ้นิดเดียว
เลนสั้นครับ ยังเพื่อนยังไม่ทันขึ้นมาเลยครับ เอ้าต้องระวังครับยืนคนเดียวครับโอ้โหยังฮัสเบน
ฟาวเราพยายามจะฟาวครับตรงนี้
โอ้นี่เปิดเข้าไปจุดนัดพบเลย คู่เซนเตอร์เลยนะครับ
ข้างในมี2คนนะครับชะปุยไปต่อชะปุยยิง ยิงลูกเรียบ เลี้ยงจี้เข้าไปแล้วจังหวะ ยิง
หลุดหนึ่งคนนี้มาเหมือนหลุดสี่มาเลยครับหลุดมาทั้งแผงเลยครับ มาซ้อนพอดีครับ
เลี้ยงจี้เข้ามาไหลให้สุดปลายเท้าแล้วยิงโอ้โห
ครับ
เป็นช็อกนะครับ
กับ มิเนกิชินะครับ จับบอลนี่อาจจะเหมือนจะหลุดเท้าไปแล้วก็เลยยิงยากครับ ชร็อกครับ
สถิติขึ้นมาในเป็นฟิลิปปินส์มีโอกาสมากกว่าทีมไทยเอาครับ เริกฤทธิ์เงยหน้าขึ้นมองแล้วเปิดได้ขึ้นมงโอ้โห
ไม่ได้ครับ
มาเน่งๆเลยนะครับแต่ว่ากดไม่ล้งมาเปิดไปดีแล้วนะครับเปิดน้ำหนักดีมากมงคลครับ
โอ ครับ เปิดให้มงคลนะครับอาจจะโดนหนุนนิดนึงนะครับ จังหวะเทคตัวขึ้นมง ลูกนั้นลอยมาที่สองเทค หนุนพอดีเลยครับโอ้เหมือน คืออาจจะโดนหนุนแล้วทำให้เสียจังหวะในการหม่งนะครับโค้ชเทิดครับ
ครับผมเพราะว่าเรื่องนี้ต้องชมเกิกฤทธิ์ด้วยครับว่าเปิดได้ดีมากๆเลยนะครับและคิดว่า
ครับ
ผู้ตัดสินโควาเลนโกเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับฟิลิปปินส์กับไทยนะครับ นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มยัง 0-0 อยู่ครับ
รุกริมเส้นทางด้านซ้ายนะครับฮิการุมินากิชิ เจอกับ อดิศรพรหมรักนะครับ สารวุฒิครับที่ทำประตูให้เราชนะในนัดที่แล้วนะครับ กลับมาชมกันต่อนะครับฟุตบอล AFF Suzuki Cup นัดที่ 3 นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มของทีมไทยนะครับ ไหลเข้ากลาง ยิงไม่ตรงครับ
นะครับจะเล่นเร็วขึ้นนะครับอย่างที่โค้ชศักดิ์ว่าไว้ ให้บอลกันเร็วขึ้นและจบด้วยการยิงนะครับ
ครับผม ต้องถ้าฟิลิปปินส์ต้องการทำประตูก็ต้องพยายามเล่นให้เร็วขึ้นแล้วก็มี pressure ให้เร็วขึ้น
ครับ
ครับผมเล่นกดดันทีมชาติไทยให้มากขึ้น
เปิดโค้งเข้าไปเอาครับถึงบอลก่อนเกี่ยวลูกนี้ตามเข้าไป โอ้โหกระดกแต่ว่ามูลเลอร์ครับออกมาดักเอาไว้ได้โอ้เกลือกฤทธิ์
เกือบจะยิงประตูฟิลิปปินส์ได้นะครับ
เปิดสวยนะครับเปิดน้ำหนักดีมากครับสราวุธดู
ครับ โอ้เห็นแล้วนะครับเปิดข้ามลายกองหลังไปให้นะครับ แล้ว ยิงไปโดนตัวของนี่หลบแล้วนะครับมูลเลอร์
กระโดดด้วยนะครับ
กระโดดแล้วมือเหมือนมือป้องกันตัวเองครับ
โอ้โหดูครับมุมนี้
มือไขว้หลังดีกว่าครับ ยิง ชกออกมาได้ครับสินทวีชัย ยิงซ้ำครับเอ้าแม่โอ้ยดีครับเป็นสินทวีชัยครับยังนิ่งครับ
โอ้โห โอ้ทร็อกนะครับที่ยิงซ้ำ
คือ
นะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าสินชัยอ่านเกมอะสายตาเขามีสมาธิจดจ้องอยู่กับลูกบอลดูนะครับเพราะว่ายิงผ่านคู่ต่อสู้แล้วก็ทีมของเรามา
ทั้งกองหลังเราด้วยนะครับถ้าฉลาบเปลี่ยนทางในยุ่งเลยครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วทะลุมาแบบนี้นี่
นั่นแหละครับโอ้โห
อุ้ยไม่โดนครับชาร์จจังหวะนี้ครับสราวุธเปิดเข้าไปครับที่เสาสอง โอ้ทีมไทยครับเล่นเร็ว กองเชียร์ฟิลิปปินส์
คือ ตั้งที่จุดถูกจุดบอลนิ่งนะครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าตั้งที่จุดถูกจุดนะครับเราสามารถเล่นได้เลยนะครับ นี่เป็นไหวพริบเลยครับ
อันนี้เปิดยัดเข้าไปเลยครับกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับ สกิดโดนนี่ก็ได้ลุ้นนะครับ
ปล่อยให้ประกิตปั่นโอ้ ผ่านไปนิดเดียวครับ อยู่กับทีมชลบุรีเป็น ตัวยิงฟรีคิกนะครับ
ก็ไปกิจเป็นคนที่ยิงไกลได้ดีด้วยแล้วก็เป็นคนที่ยิง set piece หน้ากรอบได้
แล้วจ่ายให้ซ้ายพอดียิงโอ้โห มาเข้าหน้าต่างครับโดนตะข่ายแต่ว่า โอ้โห
เติมให้แล้วเติมสวยครับ ก็ยิงดีกับทุกอย่างนะครับโอ้โห
ยิงขวาครับโอ้โห
ครับ เกือบดีครับต้องไปตัดที่ประกิต
ไหลเอาครับทะลุขึ้นไป ไม่ล้ำหน้าครับเลี้ยงจี้เข้าไปสราวุธเลี้ยงจี้เข้าไปก้มหน้ายิงเรียบร้อยครับเรียบร้อย 1-0 โอ้โห
โอ้โห ประกิตให้ลูกนี้สวยมากให้ตัดหลังเลยครับ
โอ้โห ไม่ต้อง ถือว่าเป็นจังหวะสวนกลับ ธีรพัฒน์นั้นหม่งไปที่เกริกฤทธิ์ครับ
เกิกฤทธิ์ครับเกิกฤทธิ์ให้ประกิตแล้วประกิตจ่ายตัดหลังมานี่ครับ
ตรงหลังเขาช้าอยู่แล้วนะครับโค้ชครับ
ใช่ครับมันมีปัญหาตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกแล้วนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมตั้งแต่เกิกฤทธิ์นะครับพยายามขยับมาให้ ประกิตตรงกลางนะครับแล้วพยายามแทงช่อง
เล่นกัน 3-4 พาสนะครับ
เราจะได้ลูกอย่างนี้ตั้งหลายครั้งเนี่ยนะครับแล้วมาได้จนได้นะครับ
ครับ เป็นจุดบอดของฟิลิปปินส์ซึ่งเราโจมตีได้แล้วก็ได้ประตูนะครับ ในช่วงท้ายโอ้โหตอนนี้
โอ้โหดูโชว์สเต็ปเอาครับ เอียงตัวเลือกยิงโอ้โห มาไม่งั้นประตูทีมชาติชุดใหญ่เลยครับศิโรจน์โอ้โหไป
แต่ไปสวยแล้วนะครับไปถึงตรงนั้นแล้วก็ <laughs> เห็นผู้รักษาประตูเห็นกรอบประตูแล้ว ก็ต้องยิงครับ ไปดีหมดทุกอย่างครับเนี่ยครับต้องยิงครับ
โอ้จะยิงลอดขา
ว่าแปรครับโอ้ ทีมไทยเก็บ ชัยชนะทุกนัดเลยครับที่ลงสนามครับ
ก็ตามเป้าหมายเลยนะครับของโค้ชซิโก้3
ครับ
นัดเราทำได้6 ประตูนะครับจากผู้เล่น3 คน ครับ ธีรศิลป์3นะครับธีรพัฒน์1แล้วก็สราวุธมาสุขอีก2 ประตู ฟิลิปปินส์ตกรอบนะครับ ส่วนในกลุ่ม A นั้นนอกจากไทยแล้วก็มีอินโดนีเซียครับ
ครับ
ลุ้นแชมป์สมัยแรกครับอินโดนีเซีย
ทีมไทยเป็นแชมป์กลุ่มนะครับอินโดนีเซียเป็นที่2อินโดนีเซียก็ จะไปเจอเจ้าภาพนะครับอีกอาจจะไปเจอกับเวียดนามนะครับเจอกับเวียดนาม
ก็นัดสุดท้ายของกลุ่ม B จะเล่นในวันนี้แต่ว่า สนุกเข้มข้นก็คือ อีกคู่หนึ่งนะครับเมียนมาเจ้าภาพเจอกับมาเลเซียนะครับ
คือแย่งกันเข้ารอบนะครับสองทีมนี้โปรแกรมนัดสุดท้ายพอดี
ครับ